รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวนี้จะไลฟ์ ทิ้งช่วงหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าติดเรื่องงานหลักนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เช่า เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นกฐิน9อารามนะครับ เมืองแม่กลองนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ มาสองพิมพ์นะครับ เนื้อเงิน2แบบนะครับ อันแรกแบบแรกเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ แบบที่2เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ นี่ เดี๋ยวเท้าประวัติก่อนเบื้องต้นนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับเพื่อนๆได้จัดสร้างขึ้นเพื่อหาปัจจัยนะครับ จะบูรณะอารามวัดต่างๆทั้ง9วัดนะครับ โดยตั้งชื่อรุ่นของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตรงตามเจตนาลมของหลวงพ่อเลยนะครับ ว่ากฐิน9อารามเมืองแม่กลองนะครับ โดยมี 1 วัดจุฬามณีนะครับ 2 วัดดาวดึงส์ 3 วัดละมุด 4 วัดตโนดลาย 5 วัดบางกรวย 6 วัดโชติทายการาม 7 วัดอมรญาติสมาคม 8 วัดอุบลวนาราม 9 โรงเรียนบางกระพร้อมนะครับ โดยถือเป็นมหากุศลนะครับของหลวงพ่ออิฏฐ์ท่านเลยนะครับ ที่ได้ตั้งกฐินรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆ และได้จัดสร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อหาทุนปัจจัยในการทอดกฐินครั้งนี้ด้วยนะครับ โดยอาจารย์อิฐนะครับได้ปลุกเสกนะครับตลอดไตรมาสเลยนะครับเพื่อนๆและทางวัดนะครับ ได้เปิดให้จองนะครับเมื่อวันที่1ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ โดยเนื้อที่จัดสร้างนะครับและมีให้จองนะครับมีตามนี้นะครับ 1. เนื้อทองคำลงยาแดงจัดสร้างตามจองนะครับ 2. เนื้อทองคำบริสุทธิ์ จัดสร้างตามจองนะครับ 3. เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดง สร้างทั้งหมด999เหรียญนะครับ 4. เนื้อเงินลงยาแดง สร้างทั้งหมด 1,599 เหรียญ 5. เนื้อเงินบริสุทธิ์ สร้างทั้งหมด 1,599 เหรียญนะครับ 6. เนื้อนวโลหะ สร้างทั้งหมด 1,199 เหรียญนะครับ 7. เนื้อตะกั่ว สร้างทั้งหมด 1,199 เหรียญนะครับ 8. เนื้อทองแดงรมดำ สร้างทั้งหมด 30,000 เหรียญนะครับ และก็จะมีเนื้อเหรียญนะครับที่ไม่ได้เปิดให้จองนะครับ แต่มีการสร้างนะครับ โดยมีเหตุ ในการ ที่ไม่ได้ให้จองนะครับโดยนำไปถวายต่างๆบ้างก็มีนะครับอยู่ในเนื้อหานะครับของโบชัววัดนะครับ จะมีเนื้อชนวนกระไหลเงินลงยาแดง หน้ากากกระไหลนาคนะครับ แล้วก็เนื้อชนวนกระไหลเงินลงยาเขียว หน้ากากกระไหลนาค เนื้อชนวนกระไหลเงิน ลงยาสีน้ำเงินหน้ากากกระไหลนาค และเนื้ออัปปาก้า และเนื้อทองทิพย์ เนื้อชนวนกระไหลทองลงยาราชาวดีสีดำ เนื้อนวโลหะหน้ากากเงิน และเนื้อชนวนลงยาสีแดงหน้ากากเงินแท้นะครับ ซึ่งดูจากจำนวนการจัดสร้างแล้วนะครับก็ถือว่ามีไม่มากนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่นเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าน่าบูชามากๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นกฐิน9อารามนี้นะครับ วันนี้นะครับผมได้นำเนื้อเงิน2แบบนะครับเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมศึกษากันนะครับ เป็นความรู้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆเริ่มรับชมกันได้เลยนะครับ เนื่องด้วยนะครับพระนะครับเป็นพระเนื้อเงินนะครับเจ้าของเดิมนะครับเลยเลี่ยมพลาสติกนะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับ กันผิวมานะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อให้คงสภาพผิวนะครับ แต่การเลี่ยมก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรในการสำหรับการดูหลักการพิจารณานะครับเพราะว่า เลี่ยมได้ใสมากเลยนะครับนี่ครับมองทะลุปูโป่งได้ทุกมุมนะครับ หลักการพิจารณานะครับ เพื่อนๆหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ให้สังเกตนะครับ สังเกตบริเวณใบหน้านะครับ ใบหน้าของท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆจะติดนะครับติดลูกตาลูกตาจะติดเป็นเม็ดเลยนะครับเป็นเม็ดคมชัดนะครับรวมทั้งฟันนะครับ และพวกชุดเครื่องทรงนะครับขององค์ท้าวเวสนะครับ จะคมชัดเลยนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราลองดูเม็ดลูกตาก่อนนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมเป็นเม็ดเลยนะครับเม็ดเล็กๆเม็ดไม่ใหญ่มากนะครับเห็นไหม ฟัน เครื่องทรง จะคมชัดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ นี่ เม็ดลูกตาเห็นไหมเพื่อนๆ เม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับเป็นเม็ดกลมดิกเลยนะครับ ฟันนะครับติดชัด เครื่องทรงนะครับ เครื่องทรงติดมีรายละเอียด สวยงาม กำไลข้อมือนะครับ กำไลข้อมือ ชุดเครื่องทรงทุกอย่าง ตัวหนังสืออักขระ นี่ นะครับ และในส่วนของเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสังเกตบริเวณพื้นผิวนะครับพื้นผิวรอบๆองค์ท้าวเวสนะครับ จะเป็นเสี้ยนนะครับวิ่งสาดกระจายนะครับ ซึ่งเกิดจากแรงของเครื่องปั๊มนะครับ ผมซูมให้ดูครับ จะขาวหน่อย นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะวิ่งเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งสาดกระจายเส้นละเอียดนะครับ นำไปเป็นหลักในการพิจารณาได้นะครับเนี่ย นะครับ พลิกกระแสงหน่อยครับมันจะเห็นครับ พื้นเหรียญนี่ตึงเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ส่วนเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ บริเวณพื้นนะครับจะมีรอยแซะนะครับแซะเนื้อนะครับ เพื่อทำการลงยานะครับ และเพื่อนๆสังเกตในบริเวณที่แซะนะครับ จะมีนะครับเพื่อนๆจะมีเหมือนเป็นรอยขีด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 นะครับเห็นไหมครับ เป็นรอยครูดนะครับ ของเครื่องมือที่เขาใช้แซะนะครับ นี่ครับ พวกนี้เป็นหลักในการพิจารณาได้หมดนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ สวยงาม และจุดต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตบริเวณเส้นกรอบนะครับเส้นกรอบของฐานนะครับ ที่ท้าวเวสได้ยืนอยู่เนี่ยครับ บริเวณเส้นกรอบนะครับสี่เหลี่ยมนะครับจะนูนเป็นสันนะครับ ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญเป็นเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ จะนูน เดี๋ยวลองดูเนื้อเงินบริสุทธิ์ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับจะเป็นเส้นเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะครับจะนูนครับ นี่ เขาจะไม่เรียบนะครับ นี่ครับเส้นนะครับ ขีดยาวนะเพื่อนๆ จะนูนเป็นแท่งนะครับ จะนูนเป็นแท่งเส้นเลยนะครับ แล้วตัวหนังสือนะครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ ชัดนะครับ รวมถึงลายกระหนกนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆลายกระหนกด้านข้างนี้นะครับ นะครับ จะนูนขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ นูนขึ้นเป็นแท่งสวยงามนะครับ ลองดูลงยาแดง เนี่ยครับ เขาจะนูนนะครับ จะนูนขึ้นเป็นเส้นนะครับนะครับจะไม่เรียบสม่ำเสมอนะครับ กระหนกก็จะคมชัดเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเป็นแท่งเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเมื่อพลิกหลังเหรียญมานะครับเพื่อนๆ ให้ดูก่อนนะครับให้สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือและอักขระยันต์นะครับ ต่างๆนะครับ จะคมนูนเป็นแท่งเลยนะครับเพื่อนๆ พื้นเหรียญจะเรียบตึงเลยนะครับ ในส่วนของเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับพื้นเหรียญจะมีเส้นเสี้ยนนะครับวิ่งสาดกระจายด้วยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นผิวกระจกเลยนะครับ นี่พลิกอย่างนี้ไม่ต้องเข้ากล้องนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับจะเป็นเสี้ยนวิ่งสาดกระจายเลยนะครับ พื้นเหรียญจะตึงมากเลยนะครับเนี่ย ส่วนหลังเหรียญของลงยาแดงนะครับ จะเหมือนเป็นพ่นทรายครับเพื่อนๆเนี่ยครับ จะพ่นทรายนะครับ พ่นทรายเงินนะครับ จะพ่นทรายละเอียดหน่อยนะครับไม่หยาบนะครับ ก็เหมือนนะครับให้สังเกตให้ดูความคมชัดของตัวยันนะครับเล็กๆนะครับ ในนี้นะครับ ต้องดูรู้เรื่องนะครับว่าเป็นเลขอะไรเป็นอะไรยังไงนะครับ ให้สังเกตจากนี้ก็ได้ครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเลข5นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ เห็นไหมครับ ถ้าของเก๊นะผมว่าถ้าเกิดเขาถอดนะครับมันจะเป็นก้อนไปเลยนะครับ มันจะไม่คมนะครับ นี่ขนาดเป็นการพ่นทรายนะครับ เดี๋ยวลองดูที่เนื้อเงินบริสุทธิ์ คมชัดเลยนะครับ เสี้ยนวิ่งสาดกระจายเลยนะครับ ส่วนโค้ดนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โค้ดจะเป็นโค้ดตอกนะครับ เพื่อนๆต้องพิจารณาดูนะครับเป็นการตอกนะครับ นี่ครับ ผมจะซูมให้ดู เห็นไหมครับ จะตอกลงไปนะครับ จะเหมือนบานปลายแล้วก็จะเป็น เหมือนข้างนอกจะบานนะครับแล้วจะเป็นเส้นเล็กบังคับอยู่ข้างในครับ ลักษณะของตัวโค้ดนะครับ จะมีเส้นบังคับเล็กๆนะครับอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เป็นลักษณะตัวตอกนะครับ นะครับเดี๋ยวดูขอบตัดดูครับ <coughs> ขอบตัดสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นตัดหยาบนะครับ จะตัดมาเกือบสุดนะครับ แป๊บหนึ่งไม่สูง นี่ครับจะตัดมาเกือบสุดนะครับแล้วจะฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับ จะตัดมาเกือบสุดนะครับแล้วจะฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ จะตัดมาเกือบสุดนะครับแล้วจะฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับ นี่ครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะตัดมาเกือบสุดแล้วจะฉีกเม็ดทรายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้เดี๋ยวให้จำตรงนี้ครับ บริเวณใต้ บริเวณขอบตัดนะครับบริเวณขอบเหรียญนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ของบริเวณตำแหน่งเท้า ของท้าวเวสนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูครับ ตัวตัดจะเป็นขีดหยาบๆนะครับเนี่ยครับวิ่งเต็มเลยนะครับ เนี่ยนะเพื่อนๆ เนี่ยครับ จะเป็นขีดหยาบนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ เนี่ยครับ นำไปเป็นหลักการพิจารณาได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ย ใต้เท้านะครับเดี๋ยวดูเนื้อเงินบริสุทธิ์ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ จะเป็นขีดหยาบๆนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ดูฝั่งนี้ แป๊บนึงนะครับสะท้อนแสง นี่ครับจะเป็นขีดหยาบๆเต็มเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นขีดเต็มเลยนะครับเนี่ยเนี่ยครับ นะครับขอบตัด นี่ เราไปพิจารณาการจ่ายตังค์ได้นะครับเพื่อนๆส่วนบริเวณด้านข้างสองฝั่งนี้ก็จะ ตัดลงมาเกือบสุดแล้วก็จะฉีกนะครับนี่ฮะ จะฉีก เหมือนกัน ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ตัดมาเกือบสุดแล้วจะฉีก ตัดมาเกือบสุดนะครับแล้วจะฉีกนะครับเห็นไหม ฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับ ตัดมาเกือบสุดแล้วจะฉีกเป็นเม็ดทราย ส่วนท้ายก็จะ เป็นเฟือง ผมลืมพูดถึงเรื่องกล่อง กล่องก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกเป็นชื่อนะครับ ชื่อรุ่นนะครับท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหา ราชิกานะครับกฐินเก้ารามเมืองแม่กลอง บอกชื่ออาจารย์นะครับนี่ครับระบุปีไว้นะครับ กล่องจะ มีบอกวัดอีกนะครับนี่ บอกเบอร์โทรไว้ เหมือนกันอันนี้กำมะหยี่นะครับเพื่อนๆบอกชื่อท้าวเวสบอกชื่อรุ่น ชื่อพระครูนี่ ระบุกล่องอีก แค่นี้ก็ น่าจะเป็นหลักในการพิจารณาในการดูเก๊แท้ให้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะหาเช่ารุ่นนี้ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันในวันนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ